สวัสดีครับคันนี้ครับก็เป็นรถ Kawasaki นะครับ Z สองร้อยห้าสิบ นะครับ ปี สิบสาม นะครับ สภาพโดยรวมก็ยังสวยนะครับผม สี เงาๆนะครับ คันนี้ เคลือบแก้มมานะครับ ฉ่ำๆเลยนะครับ แล้วเรามาดูของแต่งมีอะไรบ้าง เริ่มจากด้านท้ายนะครับ มีกันดีดนะครับ ยางนี่ไม่ต้องถามนะครับ สภาพ ใช้ได้อีกนานนะครับ ดอกลึกๆเลยนะครับ ท่อเป็นท่อเคปล่านะครับ เสียงนุ่มๆนะครับ เป็น slip-on นะครับ ส่วนหน้าก็มีเป็นกระจกตัดแสงแต่งนะครับ ชิวหน้าแต่ง แล้วก็ มีกาดหม้อน้ำคาวาซากินะครับ ดูสภาพสีโดยรวมนะครับ ยางหน้านะครับ นะครับ เครื่องแห้งๆเลยนะครับ ใสๆ โซ่สเตอร์ก็ใช้ได้อีกนานนะครับ รวมๆนะครับผม อ่าทีนี้เราลองฟังเสียงท่อนะครับ เดี๋ยวดูว่าคันนี้แต่ง ว่าวิ่งมากี่โลแล้วนะครับ หมื่นสี่ห้าพันเอ้ยหมื่น หมื่นสี่พันห้าร้อยกิโลนะครับคันนี้นะครับผมอ่าลองสตาร์ทดูนะครับ เสียงนุ่มๆนะครับ สตาร์ทอีกทีนะครับ ครับสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับผม tumbigbike ครับ